แพรก็จะมารีวิวสกินแคร์ของแบรนด์ Awena ค่ะ ถ้าซื้อมาแล้วมันแพ้มันก็เปลืองเงินใช่ปะมันเป็นสิวอุดตันแบบเม็ดเล็กๆนะคะ ทุกคนดูดิ สวัสดีค่ะ this is Pear ค่ะ รีวิวเร็วๆ คลิปนี้นะคะ แพรก็จะมารีวิวสกินแคร์ของแบรนด์ Awena ค่ะ นี่ซึ่งแบรนด์ Awena เนี่ยนะคะ ก็คือเป็นแบรนด์เดียวกันกับแบรนด์ Jovina ซึ่งก็เป็นของพี่แก้มกี้นั่นเองนะคะ แล้วกระแสแรงอีกแล้วเซรั่มตัวนี้ คืออิจฉาพี่แก้มอะออก product อะไรออกมาก็คือแบบขายดีตลอด กระแสแรงตลอด มีคนคอมเมนต์หลายคนมากเลยว่าอยากให้แพรทดลองใช้แล้วก็ลองรีวิวให้ดูนะคะ คลิปนี้แพรก็เลยจะมาจัดให้ทุกคนค่ะ แล้วก็จะบอกว่าอันนี้ก็คือแบบ no spon นะคะ แพรสั่งมาเองซื้อมาเอง ใช้เองอะไรเองนะคะะมาดูกันที่จุดเด่นของเซรั่มตัวนี้นะคะ ว่าเขาช่วยเรื่องอะไร แพรเห็นแบบจุดชูโรงของเขาเลยที่เขาแบบเขียนเน้นย้ำจากใบที่แบบเขาให้มาเวลาที่เราสั่งมาแล้วเขาแถมมา ก็คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใส จะช่วยฟื้นฟูผิวที่หมองคล้ำจากแสงแดดนะคะ ก็คือแบบว่าตัวเนี้ยเขาจะเป็นเซรั่มวิตซีใช่ไหมซึ่งวิตซีอย่างที่หลาย ๆ คนรู้จักอยู่แล้ววิตซีก็คือจะแบบช่วยเรื่องความกระจ่างใสอยู่แล้ว แล้วเขาบอกว่าตัวเนี้ยเออเขาใส่ส่วนผสมแบบที่พิเศษมาก ๆ ที่แบบว่าชื่อ คาคาดูพลัมหรออ่านว่าอย่างนี้ถูกหรือเปล่า คือเขาบอกว่ามันจะเป็นแบบวิตามินซีที่เข้มข้นมากกว่าส้มถึงร้อยเท่าเลย ก็คือจะช่วยให้ผิวแบบกระจ่างใส bright ขึ้นได้แน่นอน แล้วก็ช่วยเรื่องพวกจุดด่างดำรอยสิวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะจางลงด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีส่วนผสมอะไรต่างๆ ที่จะช่วยบำรุงให้ผิวเราชุ่มชื้นยาวนานตลอดทั้งวันอ่ะแล้วก็ที่สำคัญจุดเด่นๆที่เวลาแพรดูคลิปพี่แก้มเองก็เห็นเขาย้ำมากๆว่าจริงๆ คือพี่แก้มเป็นคนที่สิวขึ้นแล้วก็แบบแต่ก่อนเป็นสิวเยอะใช่ไหมแล้วพอใช้อันนี้ก็คือแบบหน้าใสแบบแทบเหมือนคนไม่เคยมีสิวมาก่อน ตัวเนี้ยเขาก็จะช่วยเรื่องแบบ คนที่ผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้นะคะ ก็นั่นแหละแต่ว่าแพรก็เป็นคนที่สภาพผิวหน้าแบบคล้ายๆ พี่แก้มเขาเหมือนกัน เออ ก็เลยจะมาลองใช้ดูว่าแบบคนที่หน้าแบบสิวขึ้นง่าย ผิวแพ้ง่ายอย่างเราเนี่ยสามารถใช้ได้จริง ๆ หรือเปล่า มาเดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันนิดนึง ตัวขวดของเขาเนี่ยนะคะ อันที่แพรสั่งมาเนี่ยราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งก็มีปริมาณแค่ ยี่สิบมิลลิลิตร ซึ่งแพรว่าราคาก็ค่อนข้างสูงนะ ยี่สิบมิลลิลิตร นี่ใช้ได้ประมาณแบบ ไม่น่าจะนานเท่าไหร่นะ ถ้าเอามาเทียบกับเซรั่มที่เป็นกระแสแรงแล้วก็แพรก็แบบใช้อะไรเงี้ย คือเป็นของดรพงษ์ตัวนี้ใช่ปะที่คุณสมบัติเขาแบบใกล้เคียงกันเลยเนาะ ตัวเนี้ยก็คือจะ สิบหกมิลลิลิตร ราคาประมาณ สามร้อยเก้าสิบ บาท คือเขาจะมีแบบลดราคาอยู่แทบจะตลอดเวลาก็ประมาณแบบ สามร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าอันเนี้ย ยี่สิบมิลลิลิตร คือแบบเพิ่มมาแค่ สี่มิลลิลิตร แต่ว่าราคาก็คือขึ้นมาเป็น ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แพงกว่า สองร้อย บาท ขวดของเขานะคะ มันก็จะเป็นแบบแก้วๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตรงหัวเขาเนี่ย มันก็จะเป็นแบบ มันจะไม่ใช่หัวบีบๆแบบเนี้ย ไม่ใช่หัวบีบๆเหมือนพวกเซรั่มทั่วไปนะคะ มันจะเป็นแบบ กดปุ๊บ แล้วก็มันจะขึ้นมาอย่างนี้ ขวดก็คือมีความแบบทำสีสันสวยสดใสน่ารัก มุ้งมิ้งกุ้งกิ้ง โอเคค่ะ ก็เนี่ยแหละ เดี๋ยวแพรก็จะทดลองใช้ในสักระยะเวลาประมาณ เจ็ด วันแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไงบ้าง นี่ก็คือสภาพผิวหน้าตอนที่ยังไม่ได้เริ่มใช้เลยนะคะ หน้าผาก มีรอยแค่ตรงนี้ แก้มนะคะ มีรอยสิว นี่ นี่ ส่วนที่อื่นก็เป็นรอยจางๆ ข้างนี้ มีรอยใหญ่ๆ หนึ่งจุด
ตอนทดลองใช้ครั้งแรกเนี่ย แพรก็ไม่ได้รู้สึกว่าแสบหน้าหรือว่ายิบยิบอะไรเลยนะคะ ก็รู้สึกแบบเออโอเค ต่อมาพอใช้วันที่สองนะคะ ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าผิวหน้ากระจ่างใสอะไร แต่สิ่งที่รู้สึกก็คือ รู้สึกว่าไอ้ตรงที่มันหัวปั๊มๆมันแบบมีความแอบใช้ยากนิดนึง ต่อมาวันที่สามหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นคลิปนี้แล้ว <laughs> อันนี้ก็คือเป็นวันที่แพรแบบนอนน้อยมากๆ แต่ว่าผิวหน้า เออ ก็ไม่ค่อยแบบโทรมเท่าไหร่นะคะ ต่อมาวันที่สี่นะคะ ก็เริ่มรู้สึกว่า เออ ผิวมีความดูอิ่มฟูขึ้น ทั้งๆที่ผ่านมาหลายวันมากๆ แล้วก็แบบนอนน้อยทุกวันเลย ดูนะคะ อย่างวันนี้ตื่นเช้ามา ผิวก็ดูมีความแบบเต่งตึงขึ้นมาก ทั้งๆที่ก็นอนน้อยเหมือนเดิมค่ะ ใสแจ๋วมาก อ่ะ วันที่หกค่ะ ผิวเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นบ้างหรือยัง ทุกคนลองสังเกตดู <laughs> แต่สิ่งที่รู้สึกก็คือ อีหัวปั๊มมันใช้ยากอะค่ะ อ่ะ ส่วนนี้ก็คือวันสุดท้ายที่ทำการทดลองใช้และถ่ายคลิปไว้นะคะ วีคนี้ก็จะบอกว่าเป็นวีคที่ นอนน้อยและซึมเศร้าเหงาหงอยปล่องป่องแป่ง
มาค่ะ ตอนนี้นะคะก็ครบระยะเวลา เจ็ด วันที่ได้ทำการทดลองใช้แล้ว ตอนนี้ก็คือเป็นเช้าวันที่ แปด นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสภาพผิวหน้าเราเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวแพรจะขออนุญาตเอาแบบใบนี้ขึ้นมากาง list ดูทีละข้อทีละข้อเลยนะคะ แบบจากที่เขาเขียนสรรพคุณมาว่า เออ ช่วยอะไรบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ เดี๋ยวแพรก็จะมาดูตามนี้ทีละอันเลยว่ามันเป็นจริงอย่างที่เขาแบบเขียนเคลมมาหรือเปล่า มาดูกันที่อันแรกก่อนนะคะ สองอันแรกนี่ก็คือเขาจะเขียนแบบเป็นส่วนผสมต่างๆ ที่เป็นเกี่ยวกับพวกวิตซีที่ซึ่งจะทำให้ผิวมีความกระจ่างใสฟื้นฟูผิวคล้ำเสียจากแดดต่างๆ ผิวขาวขึ้นอะไรอย่างงี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เออแพรก็รู้สึกว่าผิวหน้าแพรก็ดูมีความแบบ bright ขึ้นอยู่นะ มีความ bright มีความผ่องอยู่ แต่ว่าก็มันก็ไม่ได้แบบแตกต่างกันขนาดนั้นอะรู้สึกว่าหน้าไม่ค่อยโทรมด้วย ทั้งๆที่วันนี้ก็ยังคงนอนน้อยเช่นเคย จริงๆตลอดระยะเวลาที่ทดลองใช้ Awena มาเป็น week ที่นอนค่อนข้างน้อยนะคะ คือไม่ชอบเลยอยากนอนเยอะกว่านี้ แต่ว่ารู้สึกว่าเออเขาก็ช่วยให้ผิวแพรดูไม่โทรมนะ ขนาดแพรแบบนอนน้อย อันนี้นี่คือแพรมานั่งรีวิวแบบหน้าสดๆเลยนะคะ ให้ดูเลย ข้อต่อไปนะคะก็คือเขาบอกว่าจะมีคุณสมบัติในการแบบช่วยคงความชุ่มชื้นได้ยาวนานตลอดทั้งวันอ่ะอันนี้ก็อืมก็ผิวก็มีความชุ่มชื้นอยู่นะ ก็ไม่ได้แห้ง แพรเป็นคนที่มีพื้นฐานเป็นคนผิวผสมมันพิเศษเป็นบริเวณ T-zone แต่ว่าจะบอกว่าตลอดระยะเวลา เจ็ด วันที่ผ่านมาที่แพรลองใช้อะแพรไม่ได้ใช้ Awena ตัวเดียวโดดๆแล้วคือจบเลย หลังจากแพรลงเซรั่ม Awena แพรก็เอาแบบครีมมอยเจอไรเซอร์มาแบบทาต่อนะคะ เพราะแพรรู้สึกว่าตัวเดียวอะมันยังแบบ ชุ่มชื้นไม่มากพอ สำหรับแพรนะ แพรรู้สึกว่าแบบพอเวลาแบบลงเซรั่มแล้วไปลงกันแดดต่อแล้วไปแต่งหน้าต่ออะไรเงี้ยยังรู้สึกว่าแบบบางทีหน้ามันเป็นมีความแบบรู้สึกว่าแห้งเกินไป อยากให้มันแบบมีความฉ่ำกว่านี้เพราะช่วงนี้เป็นคนแบบอินบ้าอะไรกับความฉ่ำมาก อ่ะต่อไปนะคะ เขาก็บอกว่าเขาจะช่วยลดพวกจุดด่างดำแล้วก็เห็นแบบจากรีวิวของพี่แก้มเองอะไรเงี้ยว่ารอยสิวเรื่องรอยสิวช่วยได้ดี เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ รอยสิวเทียบกับ เจ็ด วันที่แล้วนะคะอ่าแพรว่ารอยสิวตรงเนี้ยไอ้ที่มันเป็นจุดใหญ่ๆเนี่ย เออ น้องก็มีความจางลงอยู่นะ แต่ก็อาจจะแบบไม่ได้ถึงกับจางหายไปเลย แต่ว่าก็มีความแบบเฟดลงอะส่วนรอยสิวพวกแบบจางๆแถวนี้อยู่แล้ว ก็แบบเกือบหายไปเลยนะ เห็นปะเออดีอะส่วนรอยสิวข้างนี้อะอันเนี้ยตอนแรกที่มันจะเป็นแบบแดงจัดๆแดงแปดๆเลย อันนี้ก็คือแบบจางแบบจางลงค่อนข้างเยอะมาก มีความแบบดีขึ้นมาก เหมือนเกือบหายแล้วอะเออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เห็นมาจากที่พี่แก้มเขาเขียนเองเลย ก็คือเรื่องความเป็นเซรั่มอ่อนโยน คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ คนเป็นสิวใช้ได้ อันนี้คือจะบอกว่า ให้ผ่านเลยอันเนี้ยเพราะว่าแพรเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆเนี่ยแล้วเวลาสั่งมาแพรไม่กล้าสั่งแบบเป็นเซ็ตเพื่อให้ราคามันถูกลงที่เขาจัดโปรโมชั่นน่ะคือแพรสั่งมาเป็นแบบขวดเดียวโดดๆเลยเพราะไม่รู้ว่าถ้าซื้อมาแล้วมันแพ้มันก็เปลืองเงินใช่ปะก็เลยซื้อมาขวดเดียวแต่ปรากฏว่าตอนหลังจากที่ได้ลองใช้ครั้งแรกอ่ะก็มี sense เลยว่าเออใช้แล้วไม่แพ้แน่นอนเพราะว่าลองใช้ครั้งแรกปุ๊บพอลงที่ผิวหน้าไม่มีความรู้สึกคันไม่แสบไม่อะไรเลยรู้สึกแบบเออใช้แล้วมันรู้สึกมีความแบบ ทุกคนเวลาคือจะใช้สกินแคร์อะไรแล้วจะมันจะมันจะแพ้เคยมี sense ปะมี sense ตั้งแต่ครั้งแรกครั้งแรกสองครั้งแรกที่ใช้ว่าแบบแพ้ไม่แพ้แต่อันนี้คือรู้สึกดีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยอันนี้ให้ผ่านเลยแล้วก็จะบอกว่าเรื่องสิวขึ้นอะไรเงี้ยคือมันขึ้นแบบน้อยลงมากอะใน week ที่ผ่านมาแทบไม่ขึ้นเลยนะคะมีเม็ดเนี่ยอยู่เม็ดเดียวที่เพิ่งขึ้นมา เมื่อวานตอนแบบค่ำๆมันเป็นสิวอุดตันแบบเม็ดเล็กๆนะคะทุกคนดูดิ เออเนี่ยแหละหลังจากที่ลองใช้มาเจ็ดวันก็ประมาณนี้นะคะแพรก็ love นางอยู่นะน้อง Awena ตอนนี้ส่วนการสั่งซื้อนะคะก็แบบ add ไลน์เออของ Awena ไปได้เลยนะคะเดี๋ยวแพรจะแปะรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปละกันเออเดี๋ยวลืมให้ดูตรงนี้ด้วยตรงหน้าผากซึ่งปกติที่แบบไม่ได้มีรอยสิวหรือสิวอะไรอยู่แล้วก็คือแบบใสแจ๋วเป็นแก้วกระจกไปเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย